โอเค อ่ะ เมื่อกี้ดีไปแล้ว คราวนี้ อ้าว
ใครมาหอย มีหมาออกมา
ทีนี้เวลาวิ่งอ่ะ เราจะต้องควบคุมลมหายใจ เขาเรียกว่าฝึกหายใจขณะวิ่ง
อืม
ปกติเราก็จะหายใจตามปกตินะ แต่ว่าอันนี้เวลาที่เราวิ่งเราจะหายใจอย่างนี้นะ อย่างเช่น อย่างเช่นเราจะมี ถ้าเราวิ่งไม่เร็วมาก
อืม
หายใจเข้าอ่ะ เราจะวิ่งไปสามก้าว
หืม
อย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะ
หนึ่งสองสามแล้วออก
อย่างเช่นขวาเข้า
เข้า
แล้วก็หายใจออก ครูแอโรบิกไม่ยากหรอก
<laughs> เข้าใจเข้าใจแต่ว่า
คือหายใจหายใจสาม step
อืม
หนึ่ง สอง สาม
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งหายใจออก หนึ่ง สอง สาม
อ๋อ
หายใจเข้าสามก้าว
เออ
หายใจออกสามก้าว ถ้าวิ่งไม่เร็วมันจะเป็นสามก้าว แต่ถ้าวิ่งเร็วขึ้น
ถ้าวิ่งเร็วสองเก้า
ถ้าวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย หรือว่าเราหายใจแบบ
ไม่ทัน
สามก้าวไม่ สามก้าวไม่ ไม่ได้
เออ
<laughs> เราหายใจถี่
อ่า
ก็จะเป็นสองต่อสอง
อ่า
สองต่อสองก็เข้าใจเนาะ ก็สองก้าวหายใจเข้า
อืม
สองก้าวหายใจ
ออก
ออก แล้วถ้าวิ่งเร็วอย่างเช่นพวก tempo
อืม
tempo แบบลากไปแล้วหลายๆกิโล
อืม
<laughs> มันก็จะเหลือแค่หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
คือหายใจเข้าหนึ่งก้าวแล้วก็หายใจออกอีกหนึ่งก้าว เราก็ต้องปรับให้ว่า อ่า ฉันวิ่งประมาณเนี่ย ฉันจะหายใจ step ไหน
ปรับตามก้าวตัวเอง
ปรับตาม ตามหายใจตัวเองให้สัมพันธ์กับ
ขา
ขาเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ
อืม
ของการวิ่งนะครับ
โอเค
หรือว่าบางที บางทีผมเองบางทีแบบว่า มีเหมือนกันนะ สามสามไม่ได้ สามสามไม่ได้ ปรับ สามสอง
อืม
สามสอง อันนี้ต้องไปปรับเองนะ แต่ว่าเราให้แบบ
อืม สามสองคือเข้าสาม
สูตรไว้สามสองคือเข้าสามออกสอง
ออกสอง
เข้าสามออกสอง
อืม
อ่า บางทีแบบ เอ่อ หายใจเข้าเท่ากับหายใจออก บางทีมันตอนออกมันยาวไปฉันต้องการจะ
มันยาวไปเออ
ดึงเข้าแล้ว
อ่าอ่า
อันนี้หายใจใน
มันต้องดูสภาพร่างกายตัวเอง
ต้องตัวเองต้องทำแล้วก็ต้องค่อยๆฝึกไป แรกๆมันอาจจะต้องฝึกหน่อย แต่พอเรา ชินแล้วมันก็เหมือนเต้นห้องเพลงนั่นแหละ
อืม
ชินแล้วเราก็ <laughs> เราก็มันจะทำเป็นอัตโนมัติ
ไม่ต้องอะไรนะเออ
เออ
มันจะไปอัตโนมัติของมัน
โอเคเนาะวันนี้ก็ลองลองทำตรงนี้ดู
โอ้ย วิ่งใจ แต่เหนื่อยก็ต้องเรียน วิ่งแบบเรียน
ตอนคืนนี่แหละ เมื่อกี้หายใจหายใจยังไง
หายใจเข้าสามออกสองเข้า
เข้าสามออกสองในจังหวะเมื่อตะกี้นี้
ไม่รู้อีกจังหวะ
เออนั่นแหละ จังหวะหายใจแหละสามสองใช่ไหม
อ่า
สามสอง เหนื่อยไหมอยู่ได้ไหมยาว
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้เมื่อกี้วิ่งเพสหกจุดศูนย์
อยู่ได้ยาวกว่าเดิม โอ้โห เก่ง <laughs> ถือว่าตัวเองดีขึ้น
หกจุดศูนย์ พอพอพอหายใจเข้ากับจังหวะวิ่งแล้วอ่ะ มีประสิทธิภาพ
ใช่ ใช่
มีประสิทธิภาพขึ้นมาทันทีเลย
ใช่
เออ วันก่อนวิ่ง หกครึ่งนี้จะตาย
เออ
<laughs> หกครึ่งนี้ลากแล้วลากอีก
ใช่ใช่
ตอนนี้รู้สึกว่าวิ่งเร็วกว่าแล้วก็วิ่งได้
วันนี้คือ ปรับการ การ หายใจ
อืมอืม
วันนั้นปรับท่าวิ่ง วันนี้ปรับ การหายใจเข้ากับท่าวิ่งก็เลย
โอเค